วันนี้ตูนจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าในอดีตเนี่ยเราเคยมีการเลือกตั้งที่เป็นโมฆะกี่ครั้ง
เลือกสักตั้ง
วันนี้ตูนจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าในอดีตเนี่ยเราเคยมีการเลือกตั้งที่เป็นโมฆะกี่ครั้ง จริงๆเกิดขึ้นไม่นานนะคะเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ปีสี่เก้าและทั้งหมดเกิดขึ้นสองครั้งด้วยกันครั้งแรกนะคะก็คือการเลือกตั้ง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะหลังจากที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรประกาศยุบสภานะคะเหตุผลในการยุบสภาตอนนั้นหลายคนคงจำได้ปี สี่เก้า มีการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อเหลืองนะคะหรือว่ากลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยพอมีการชุมนุมกันก็ยุบสภายุบสภาเสร็จก็มาสู่การเลือกตั้งแต่ปรากฏว่าการเลือกตั้งครั้งนั้นเกิดปัญหาตามมาหลายอย่างอย่างเช่นพรรคการเมืองบางพรรคนะคะประกาศคว่ำบาตรหรือว่าบอยคอตการเลือกตั้งแล้วก็ไม่ส่งผู้สมัครลงประกอบกับผู้สมัครในหลายสิบเขตคือมีการเลือกตั้งไปแล้วอะค่ะแต่ผลคะแนนที่ออกมาตัวผู้สมัครได้คะแนนน้อยกว่าคะแนนโหวตโนหรือว่าคะแนนไม่เลือกใครเลย หรือบางพื้นที่ไม่มีคูหาเลือกตั้งนะคะก็จะเป็นสภาพค่อนข้างทุลักทุเลเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาทำคูหาเลือกตั้งกันเองบางหน่วยเลือกตั้งมีการติดรูปติดเบอร์ของผู้สมัครในหน่วยเลือกตั้งอีกแบบนี้มันก็ถูกมองว่าไม่เป็นธรรมนะคะเหมือนกับเป็นการชี้นำให้กาเบอร์นี้พรรคนั้น แต่สิ่งที่เป็นข้อกังขามากที่สุดในการเลือกตั้งเมื่อปี สี่เก้า ก็คือการตั้งคูหาแบบใหม่แบบ หันหลังออกข้างนอกอะค่ะคือเรียกง่ายๆสมมติเหมือนกับตูนลงคะแนนแบบนี้ใช่ไหมคะด้านนอกอะคือข้างหลังตูนอย่างเงี้ยแล้วคูหาก็คือกันอย่างนี้นี่อย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมคะก็แปลว่าคนที่อยู่ข้างหลังด้านนอกหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเขาจะเห็นหมดเลยว่าตูนกาอะไร ยังไม่นับว่าคูหาห่างกันประมาณเมตรหนึ่งมันเห็นกันได้อะค่ะว่าใครกาเบอร์อะไรคือสุดท้ายแล้วอะนะคะมันก็จะขัดหลักการที่ระบุเอาไว้ในรัฐธรรมนูญว่าการ ลงคะแนนจะต้องเป็นไปในทางตรงและลับ แต่การกาแบบนี้ มันไม่ลับแล้วอะค่ะการหันคูหาเลือกตั้งออกไปข้างนอกให้คนอื่นเห็นสุดท้ายนะคะเรื่องนี้ถึงแม้กกตจะอ้างว่าการจัด คูหาเลือกตั้งแบบหันออกข้างนอกซึ่งไม่เคยมีมาก่อนเนี่ยนะคะกกตบอกว่าเป็นไปเพื่อความสะดวกป้องกันการทุจริตและป้องกันการใช้กล้องถ่ายรูปถ่ายเข้าไปที่คูหาแต่ที่สุดแล้ว เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลังการเลือกตั้งไม่นานศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติให้การเลือกตั้งครั้งนั้นเป็นโมฆะ นั่นคือครั้งแรกค่ะครั้งต่อมาเกิดขึ้นในปี ห้าเจ็ด นะคะคือการเลือกตั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ด ก็ไม่นานนะคะ ครั้งนั้นเนี่ยท่านผู้ชมจำได้นะคะว่านายกยิ่งลักษณ์ประกาศยุบสภาหลังจากมีการชุมนุมของกลุ่มกปปส แล้วก็เป็นข้อเรียกร้องของทางกลุ่มกปปสด้วยนะคะอยากให้มีการยุบสภาก็ยุบสภา ยุบสภาเสร็จนำไปสู่การเลือกตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งนั้นก็ดำเนินไปแบบไม่สมบูรณ์นะคะมีปัญหาหลายอย่างอย่างเช่นมีการไปชุมนุมปิดล้อมขัดขวางไม่ให้มีการเลือกตั้งในบางหน่วยเลือกตั้งลงคะแนนกันไม่ได้ ไม่มีการเลือกตั้งใน ยี่สิบแปด เขตภาคใต้เพราะว่าไม่มีสสลงสมัครตั้งแต่ต้นจากการคว่ำบาตรของกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งตรงนี้มันก็มีปัญหาอีกนะคะคือ อ่ะถ้าวันนี้รับสมัครไม่ได้ใช่ไหมคะงั้นเปิดรับสมัครใหม่ไปเลือกตั้งใหม่วันอื่นได้ไหมมันก็ไม่ได้อีกนะคะเพราะว่ากฎหมายกำหนดไว้ว่าการเลือกตั้งเนี่ยต้องเป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักร คือมีปัญหามากมายจนที่สุดแล้ว ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยให้การเลือกตั้งครั้งนั้นเป็นโมฆะอย่างที่บอกอะค่ะ หนึ่ง การเลือกตั้งไม่ได้ทำในวันเดียวกันทั่วประเทศ สอง ไม่มีผู้สมัคร ยี่สิบแปด เขตทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นธรรมแล้วก็ สาม กกต.นับคะแนนเสียงเลือกตั้งโดยขัดต่อหลักการลงคะแนนลับ การเลือกตั้งสองครั้งที่เป็นโมฆะไปนี่นะคะถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงคือมันเสียเวลาเสียงบประมาณแล้วมันก็ขัดขวางเส้นทางสู่ประชาธิปไตยด้วยก็จะเป็นบทเรียนให้กับทุกๆฝ่ายนะคะไม่ได้หมายถึงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถามว่าทำไมวันนี้ต้องเอามาพูด คือการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยณเวลานี้ ก็อาจจะยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรบ่งบอกนะคะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันจะเป็นโมฆะแต่เรียกได้ว่ามันมีความกังวลอยู่นะคะมีความกังวลอยู่เพราะ มีปัญหาเรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งค่ะมีคนไปร้องศาลอยู่นะคะว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยแบ่งเขตอย่างไม่เป็นธรรมแล้วศาลก็กำลังพิจารณาอยู่ ก็หวังว่าจะไม่เป็นโมฆะแล้วกันนะคะเพราะอย่างที่บอกว่ามันไม่เป็นผลดีกับอะไรเลยแต่ก็ต้องจับตามองกันนะคะจับตามองกันอย่างใกล้ชิดหวังว่าครั้งนี้จะไม่มีปัญหาอะไรและจะไม่เกิดการเลือกตั้งเป็นโมฆะขึ้นอีกค่ะ เลือกสักตั้ง